หมูสามชั้นทอดน้ำปลาสูตรนี้หมูนุ่มชุ่มฉ่ำรสชาติอร่อยครับไม่ใช้น้ำมันในการทอดแถมวิธีทำเนี่ยง่ายนิดเดียวทางบ้านดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดแชร์เก็บไว้ทำตามกันนะครับ และสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือหมู3ชั้นนะครับแจ็คใช้3เส้นแบบนี้เลยซื้อมาจากโลตัสน้ำหนักอยู่ที่1กิโล2ขีดให้เรานำมาเลาะเอาหนังออกนะครับเวลาทอดออกมาหมูจะได้นุ่มไม่เหนียวเลาะเอาหนังออกให้หมดเลยนะครับแจ็คไม่ใช้ใครจะเก็บเอาไปตากแห้งแล้วมาทำแคบหมูก็ได้นะแล้วให้เราหั่นเป็นชิ้นๆแนะนำให้หั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับจะได้นุ่ม พอหั่นเสร็จแล้วแจ็คนำไปชั่งดูนะครับน้ำหนักอยู่ที่1กิโล1ขีด เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะ ทอดออกมานุ่มอร่อยมาก ทีนี้เรามาทำน้ำปลาเอาไว้ราดหมูครับ ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะ1ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำปลาทิพรสครับ3ช้อนโต๊ะครึ่ง ใครชอบผงชูรสเนี่ยใส่เพิ่มได้นะอันนี้ตามชอบ คนให้ละลายเข้ากันครับ สำหรับเครื่องปรุงมีแค่นี้เอง ทำน้ำซอสเอาไว้ราดหมูครับรับรองอร่อยแน่นอนสูตรนี้ ทีนี้มาเริ่มทำกันได้เลยครับให้เราตั้งกระทะ ใส่หมูที่เราหั่นไว้ลงไปครับ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ แจ็คใส่ลงไปประมาณ1ถ้วยตวง ทำลักษณะเหมือนเราจะต้มหมูก่อนนะครับจุดไฟขึ้นมาครับใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงได้เลยนะให้เราเคี่ยวไปเรื่อยๆรอจนกว่าน้ำเนี่ยจะแห้งลงไปทั้งหมดนะครับวิธีนี้จะทำให้เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวน้ำก็แห้งแล้ว ตอนนี้หมูสุกหมดแล้วนะครับ น้ำแห้งหมดแล้วด้วยนี่ครับ กลายเป็นน้ำมันนะครับน้ำมันของหมูเนี่ยเริ่มออกมา ให้เราคั่วในกระทะแบบนี้ไปเรื่อยๆครับคนพลิกไปพลิกมารีดน้ำมันออกมาให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็ให้สีของหมูเนี่ยน่าทาน จะออกเกรียมๆนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มๆสีของหมูเริ่มเกรียมขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่งกลิ่นหอม อยู่หน้าเตาตอนนี้หอมมากๆยังไม่พอครับจะต้องการให้เกรียมกว่านี้พอเกรียมได้ที่แล้วเนี่ยค่อยราดซอสน้ำปลาของเราลงไป แต่ถ้าน้ำมันออกมาเยอะเกินไปเนี่ยตักเก็บไว้นะครับ ตอนนี้หมูเริ่มเกรียมขึ้นนะครับ และน้ำมันออกมาเยอะเลย นะครับเดี๋ยวแจ็คจะตักน้ำมันเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ใช้นะ นี่ครับ โอ้โห แจ็คลินน้ำมันออกเลยนะ และน้ำมันที่ได้เนี่ยครับ เยอะเลย เก็บไว้ใช้ครับไว้ทำกับข้าวกลิ่นหอมดี ทีนี้ ใส่ซอสน้ำปลาที่เราทำไว้ลงไปครับ ราดลงไปแบบนี้เลยนะ พอราดลงไปแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คั่วในกระทะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ให้สีเข้มขึ้นมา หอมอ่ะกลิ่นหอมมากเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็คั่วในกระทะแบบนี้นะครับ ให้สีเขาเข้มขึ้นมาแล้วก็ซอสซึมเข้าเนื้อ ให้มีรสชาติที่ดียิ่งขึ้น และตอนนี้จะได้สีที่เข้มพอใจแล้วครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ น่าทานมาก เรียบร้อยแล้ว อร่อยแน่นอนครับเมนูนี้ ปิดแก๊สได้เลยครับ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆนะครับนี่หน้าตาน่าทานมาก ถ้าทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะอร่อยแน่นอนเมนูนี้นี่ครับ ฉ่ำๆนุ่มๆ แบบนี้เลยนะ ดูซอสครับเคลือบทั่วๆแบบนี้ ไปครับ อร่อยมาก <laughs> ร้อน เค็มหวานกำลังพอดีนะครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูทำง่ายวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ